ได้มาแล้วนะคะ ขนมเปี๊ยะเพชรสรินทร์ค่ะ ได้มาจากที่สาขาแฟชั่นไอแลนด์นะคะ ชั้นสาม ตรงโซนฟู้ดแลนด์จะบอกว่าบูธเขาคนเยอะมาก อันนี้ไปรอจาก เอ่อ ไปรอตั้งแต่ เก้าโมงยี่สิบห้านาที ได้เข้าไปในห้างประมาณ สิบโมง แล้วก็ถึงบูธก็ สิบโมงเจ็ดนาทีนะคะ มีประมาณ สามไส้ค่ะ วันนี้เราซื้อเป็นไส้ช็อกโกแลตดูไบมานะคะ แล้วก็รอบนี้ได้ทานแบบไม่ต้อง เอ่อ ไม่ต้องขนส่งไปซื้อหน้าร้านเลยค่ะ อยากรู้ว่ายืดขนาดไหน เห็นบอกว่าเป็นโมจิยืด เพราะว่าเราอะซื้อมาแล้วไม่ได้ยืดเลย แต่รอบนี้จะบอกว่ายืดมาก อยากให้ทุกคนน่ะได้เห็นในคลิปเลย ได้ดูในคลิปเลยนะคะ ว่ายืดขนาดไหน ลองดูได้เลยค่ะ นี่เรากำลังฉีกออกมาแล้ว เป็นแบบนี้เลยทุกคน คือแบบยืดจริงๆนะ อันนี้เราไม่ได้เวฟไม่ได้อะไรนะ ขนาดไม่ได้เวฟอะยังยืดขนาดนี้อะยืดยืด ยืดสุดๆ ทุกคนแบบน่ากินมาก ดูสิ ดูความยืดของแป้งเขา เอาจริงๆตั้งแต่กินมานะ ขนมเปี๊ยะไม่มีเจ้าไหนที่ยืดขนาดนี้ ให้ความยืดได้แบบมากขนาดนี้ ตรงปกและก็เส้นคูนาฟ่านะคะ กรอบมาก กรอบแบบกรอบแบบกินแบบกรุบกรับเลยแล้วอร่อยมากทุกคน คือฝอยทองก็ไม่ได้หวานไปนะคะ คือฝอยทองอ่ะแบบไม่เลี่ยนเลยทุกคน แล้วเส้นคูนาฟ่าคือแบบ โอ้โห พอดีอ่ะ พอกินโดยรวมคือดีมากๆทุกคน อร่อยมากค่ะ เห็นพี่ผู้หญิงบอกว่าจะมีประจำอยู่ที่สาขาแฟชั่นไอแลนด์นะคะ อร่อยเต็มสิบไม่หักสักคะแนนเลยค่ะ